ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild's Voice Channel นะคะ ปารวีอยู่ในชุดกางเกงผ้าฝ้ายสีเนื้อขาลีบและเสื้อยืดลายทึบๆคาดเข็มขัดสีเดียวกับกางเกง การแต่งกายของเธอทะมัดทะแมงที่สุด ในวันนี้ปารวีเอากระเป๋าเดินทางไปเพียงใบเดียว มีแต่เสื้อผ้าและของใช้กระจุกกระจิกส่วนตัวอีก 2-3 อย่าง เธอสืบทราบล่วงหน้าจากนงออนแล้วว่าทางโรงเรียนมีที่นอนหมอนมุ้งให้เธอทุกอย่าง ขอให้เตรียมไปแต่ของใช้ส่วนตัวเท่านั้น อานบก็ห่วงใยปารวีมาก รวมทั้งอาสะใภ้ด้วย ต่างซักไซ้ไล่เลียงถึงรายละเอียดต่างๆ ปารวีก็บอกแต่สิ่งที่ดีๆทั้งสิ้น เธอไม่อยากให้ใครเป็นห่วง ไปถึงปุ๊บต้องส่งข่าวให้อาทราบเลยทันทีนะ อานบกำชับ ถ้ามันกันดารมากก็กลับมาเสียนะ กลับมาอาก็จะหางานทางนี้ให้วีเอง อาสะใภ้สั่งอีก ปองกับแปงซึ่งเป็นลูกของอานบ ก็รู้สึกอะไรปารวีไม่น้อย ถ้าที่ไร่สนุก พี่วีมารับป๋องแปงไปเที่ยวบ้างนะฮะ ปองกับแปงสั่งเสียปารวีอย่างไม่ให้น้อยหน้าบิดามารดา ปารวีรู้สึกตื้นตันบรรดาญาติๆของเธอทุกคน วีจะส่งเงินเดือนมาให้คุณอานบกับคุณอานวลหมดนะคะ ปารวีพูดยิ้มยิ้ม ส่งมาหมดแล้วจะเอาอะไรกินล่ะ อานบพูดหัวเราะ ก็วีไปอยู่ที่โรงเรียนบ้านไร่ ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรนี่คะ กินอยู่หลับนอนเจ้าของไร่เขาออกให้หมด ถึงกระนั้นก็เถอะ อาก็ไม่ขอรับเงินจากวี เพราะตอนนี้อายังหาได้อยู่ อย่าลืมว่าเพราะพ่อของวีนั่นแหละทำให้อามีการมีงานทำจนทุกวันนี้ อายังไม่เคยลืมพระคุณของพี่นำจนเดี๋ยวนี้ อานบยืนยันที่จะไม่รับเงินเดือนจากปารวี ถ้าอาไม่ติดงานนะ อาจะไปส่งถึงที่เลยทีเดียว อยากรู้ว่าโรงเรียนที่วีจะไปอยู่เป็นอย่างไร นี่เห็นว่านงออนเขารับรองมา อาถึงได้ยอมเชื่อว่าปลอดภัยไม่มีอะไร ถูกแล้วค่ะ อานบไม่ต้องห่วงออน เขารับรอง 1000% ปารวีพูดกับอายิ้มยิ้ม เสียงรถกดแตรที่หน้าบ้าน ออนมารับวีแล้วค่ะ ปารวีหันไปบอกกับอา อาสะใภ้และน้องทั้งสอง นงออนขับรถเข้าประตูมา เมื่อลงจากรถ เธอก็ทำความเคารพอาของเพื่อน และคุยด้วยครู่หนึ่ง เธอก็ชวนปารวีล่ำลา อยู่นานไม่ได้ค่ะ เพราะเจ้าของไร่เขาว่าจะกลับวันนี้ หนูรับอาสามารับวีเอง เขามีธุระมากไปซื้อปุ๋ยยาฉีดแมลง อะไรของเขาก็ไม่ทราบ คุณอาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถ้าหนูได้พักร้อนจะไปเที่ยวหาวีเขาเหมือนกัน แล้วจะมาส่งข่าวให้คุณอาทราบ ว่าเขาไปสบายแค่ไหน นงออนพูดเพื่อให้ญาติของปารวีหายห่วง ป่านนี้จะมาถึงบ้านแล้วหรือยังก็ไม่รู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนของเธอ นงออนพูด ตาก็มองข้างหน้าอย่างระมัดระวัง ธุระเขามากมายเหลือเกิน ฉันเองก็ไม่คุ้นกับเขาหรอก เขาสนิทกับคุณประกิตตั้งแต่อยู่โรงเรียนมัธยม ปารวีไม่พูด เพราะเธอออกจะว้าเหว และอาลัยคนที่บ้านของอาไม่น้อย อยากจะนั่งเงียบๆจึงปล่อยให้นงออนพูดฉอดๆเพียงคนเดียว เมื่อมาถึงบ้านนงออน คุณประกิตสามีนงออนก็ออกมาต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใส เชิญนั่งพักคอยก่อนฮะ ดูของเขาสิฮะ คุณประกิตชี้มือไปทางกล่องกระดาษหลายกล่อง ที่ผูกไว้อย่างแน่นหนา ไม่ใช่แต่เท่านี้นะฮะ บนรถอีกหลายลัง คุณประกิตหัวเราะร่วน สามีของนงออนเป็นคนอารมณ์ดี เขาหาเครื่องดื่มมารับรองปารวีด้วยตนเอง คุยกันได้ครู่ใหญ่เสียงรถก็กดแตรขึ้นที่หน้าบ้าน มาแล้วมั้งเจ้าของไร่ คุณประกิตเอี้ยวตัวมองไปทางช่องหน้าต่าง ขณะที่ลูกจ้างในบ้านวิ่งไปเปิดประตู รถปิกอัพคันบูโรทางแล่นหวือหวาเข้ามาในบ้าน เหมือนกับคนชราที่มีกำลังกระฉับกระเฉง จนปารวีมีอารมณ์ขันที่เห็นรุ่นเก่าแก่ของรถ แต่ท่าทางรวดเร็วไม่สมวัย เธอคิดว่าท่านเจ้าของไร่จะต้องเป็นคนสูงอายุตามบุคลิกของรถประจำตัว คุณประกิตเดินไปรับเพื่อนอย่างไม่รอช้า เจ้าของไร่เดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง หนุ่มกว่าที่ปารวีคาดหมาย เขาเข้ามาที่ห้องรับแขกของนงออนอย่างคุ้นเคย และไม่ได้มองว่าใครอยู่ที่นั่นบ้าง เพราะปารวีนั้นนั่งซุกอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง ซึ่งเต็มไปด้วยเก้าอี้บุนวมหนาเนื้อนุ่ม และมีตู้โชว์บังปารวีนิดหน่อย ด้วยเขาตรงไปที่บาร์เหล้า ซึ่งปกิจก็รินบรั่นดีให้เขาอย่างรู้ใจ แก้เหนื่อยเสียหน่อย เขารับมาดื่มอย่างกระหาย พร้อมกับแกะกระดุมเสื้อออก2 เม็ด ร้อนเหลือเกิน เขาบ่นเบาๆ ก็พักผ่อนเสียให้พอค่อยออกเดินทางก็ได้ เย็นๆค่อยออกเดินทางไม่ดีหรือ เขาส่ายหน้า ไม่ไหว งานที่ไร่กำลังรอ ถ้าคุณครูที่ว่ามาก็จะออกเดินทางเลย นงออนออกมาจากหลังบ้าน คุณยังไม่ได้แนะนำให้รู้จักกันใช่ไหมคะ นงออนถามสามี ยัง เพราะผมเห็นกำลังร้อน รอให้หายเหนื่อยเสียก่อน คุณณดลคะ นี่ไงคะคุณครูคนที่ดิฉันช่วยติดต่อให้ไปทำงานที่ไร่ของคุณ ชื่อปารวี นงออนแนะนำขึ้นแทนสามี และกับปารวี นงออนดึงร่างเธอออกมาจากซอกเก้าอี้ วีจ๊ะ นี่ไงเจ้าของโรงเรียนที่ไร่ ที่เธอจะไปเป็นคุณครูสอนหนังสือเด็กที่นั่นน่ะ ณดลถึงกับถือแก้วบรั่นดีมองตาค้างเลยทีเดียว เมื่อหันไปเห็นหน้าปารวีเข้าอย่างเต็มที่ ความชื่นชมสมนัตเต็มตื้นอยู่ในหัวใจเขา เต็มสายตาที่คมเข้มคู่นั้น ณดลหยิกแขนตัวเองเหมือนจะให้แน่ใจ ว่าสตรีสาวที่เขาเห็นเบื้องหน้านี้ มีชีวิตจิตใจจริงๆ หาใช่ภาพหลอนหรือภาพวาด ปารวียกมือไหว้เขา ณดลหน้าแดงจนถึงใบหู ยินดีที่สุดเลยครับ ที่ได้คุณไปร่วมงานด้วย ณดลรับไหว้ปารวี และพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น เสียจนเขาเองก็จำเสียงตัวเองไม่ได้ ดิฉันก็เช่นกันค่ะ ปารวีพูดสั้นๆ และตอบอย่างเป็นทางการ คุณดลเคยรู้จักปารวีมาก่อนหรือเปล่าคะ นงออนถามขึ้นอย่างอดไม่ได้ ที่เห็นเพื่อนของสามีตกตะลึงจังงัง มองดูปารวีเพื่อนเธอเช่นนั้น คลับคล้ายคลับคาว่าจะเคยเห็นครับ ณดลตอบตะกุกตะกักและรับสมอ้างทันที ก็เขาเห็นเธอจริงๆ เพียงแต่เห็นในรูป ก็นับว่าเขาไม่พูดปดเหมือนกัน นงออนหัวเราะ คงจำคนผิดเสียแล้วนะคะ เพราะปารวีคนนี้งดออกสังคมมานานแล้ว นี่ถ้าดิฉันไม่ไปควักเอาออกมาจากรัง คุณก็คงไม่มีโอกาสได้พบลูกนกตัวนี้ คุณนงออนมีพระคุณกับผมอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆเลยครับ ณดลพูดอย่างจริงใจที่สุด เขามองปารวีเหมือนจะดูดซับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกายและใจของปารวี มาไว้ในหัวใจของเขาเพียงคนเดียว ส่วนปารวีนั้นเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก ที่เธอจะต้องเดินทางไปไกลๆกับเขา2 ต่อ 2 และไปกินไปอยู่อย่างไรก็ไม่ทราบ ถ้าเธอไม่กลัวเพื่อนจะว่าให้ว่าอ่อนแอ เธอก็เห็นจะเปลี่ยนใจที่จะไปกับเขาเสียแล้ว เธอรู้สึกตำหนิตัวเอง ที่ไม่ทันรู้รายละเอียดของเจ้าของไร่ เธอก็รับปาก มาอยู่กับเขาง่ายๆ แต่พยายามปลอบใจตนเอง ว่ามีนงออนเป็นประกันพร้อมทั้งสามี ก็คงไม่สู้กระไรนัก นงออนบีบมือเพื่อนอย่างปลอบใจเมื่อเห็นปารวีหน้าเสีย คุณดลเป็นคนดี ฉันคิดว่าวีคงอยู่ที่ไร่อย่างเป็นสุขดีกว่าอยู่ที่กรุงเทพ ผมรับรองความปลอดภัยทุกประการสำหรับคุณวีฮะ เขาถือโอกาสเรียกเธอว่าวีเช่นเดียวกับนงออน ปารวีสบตาจริงจังของเขานิดหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ปารวีเอ่ยเบาๆ สายตาเธอมองไปข้างหน้าอย่างเม่อๆ พร้อมกับบีบมือตอบนงออนเหมือนปลอบใจตนเองด้วย ขอบใจออนมากที่เป็นห่วงฉัน ฉันคิดว่าฉันคงอยู่ที่ไร่อย่างเป็นสุข ทั้งสี่คนอยู่คุยกันอีกครู่หนึ่งณดลก็ลาปกิจและนงออน คุณดลอย่ารังแกเพื่อนฉันอย่างเด็ดขาดนะคะ นงออนพูดทีเล่นทีจริงกับณดล ถ้าผมเป็นคนเลวอย่างนั้น คุณออนแจ้งความลากผมเข้ากรงได้เลยฮะ ณดลพูดด้วยสีหน้าจริงจัง จนนงออนต้องยิ้ม ฉันล้อเล่นค่ะ เรื่องอะไรผมจะรังแกตัวผมเอง เขาพูดเป็นปริศนาให้คนทั้งสามสงสัย เอ๊ะ พูดให้คิด นงออนยังคงทำตนเป็นตุลาการ ซักข้อข้องใจของเธอทันที ณดลรีบพูดเลี่ยง หมายความว่า ถ้าผมทำอะไรคุณวี ผมก็ได้รับโทษ ก็เท่ากับผมรังแกตัวเอง ค่อยยังชั่วค่ะ ถ้าอย่างนั้น นงออนทำซุ้มเสียงโล่งอก รถที่ทั้งคู่นั่ง หายลับสายตานงออนกับปกิจแล้ว ปารวีนั่งข้างหน้าคู่กับณดล ณดลลอบชำเลืองมองเธอบ่อยๆ เขาแปลกใจเหมือนกันที่ปารวีเปลี่ยนทรงผมเป็นผมสั้น แทนที่จะยาวเคลียร์ไหล่เหมือนภาพนั้น ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาที่บ้านไร่ คุณวีเคยออกไปต่างจังหวัดบ้างไหมฮะ ณดลชวนเธอคุย ไกลๆก็ไม่เคยค่ะ นอกจากจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกรุงเทพ ผมพาคุณไปอยู่อย่างนี้ ผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันครับ ทำไมเหรอคะ ผมกลัวคุณอยู่กับผมไม่นาน เพราะบ้านไร่ของผมนั้นมีอะไรที่ยังไม่พร้อมหลายอย่าง โรงเรียนที่คุณจะไปสอนก็ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดอะไรหรอกฮะ เป็นยกพื้นมุงหลังคาโล่งๆ นักเรียนก็มีต่างวัยกัน และที่ต่างวัยกันนั้น จะมีความรู้เท่ากันหมด คือไม่รู้หนังสือเลย ความไม่สะดวกเพียงเท่านี้ ไม่เป็นปัญหากับฉันหรอกค่ะ ถ้าที่อยู่ใหม่ทำให้ฉันสบายและปลอดภัย ปารวีหัวเราะนิดหนึ่ง เธอรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นที่ได้มีโอกาสมาสูดอากาศบริสุทธิ์นอกเมือง หมายถึงสบายใจนะคะ ไม่ใช่สบายเพราะไม่ทำงานอะไรเลย ณดลพลอยหัวเราะไปกับเธอ ตั้งแต่พบหน้าปารวี ณดลรู้สึกตัวเองว่าเขาเห็นอะไรอะไรสวยสดงดงามไปเสียหมด คุณพระคุณเจ้าที่ไหนหนอ ที่ดลจิตดลใจให้เขาได้มีโอกาสพบเธอเช่นนี้ เขาคิดว่าเขาคงพบเธอเพียงในภาพเท่านั้น แต่เขากลับมีโอกาสได้พบตัวจริงของเธอ ณดลตั้งใจว่าจะเก็บภาพที่พี่พนมให้นั้นไว้อย่างดีที่สุด ยังไม่ยอมให้ปารวีเห็น